สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็นำแนวทางเลขคำนวณมาฝากอีกสูตรหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สูตรที่แล้วมาบนล่างเลขอ่าสี่หาง งวดนี้มีหกหางมาได้ทั้งบนทั้งล่างคือกันค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลากะไปชมตัวเลขไปเบิ่งตัวเลขกันเลยนะคะพี่น้องค่ะ เลขคำนวณบนล่างค่ะพี่น้องค่ะ อ่าเลขคำนวณชุดนี้งวดที่แล้วนี่ก็เข้าเด้อค่ะเข้าอ่าศูนย์สาม บน คลิปที่แล้ว งวดที่แล้วนี่เข้าล่าง คลิปนี้งวดที่แล้ว อ่าสูตรนี้งวดที่แล้วนี่เข้าบน แล้วก็เลขคำนวณสูตรคำนวณเลขวิ่งของยายวันนี่ได้แปดกับศูนย์ ได้แปดและศูนย์นะคะพี่น้องคะงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะพี่น้องค่ะ นี่เด้อค่ะ สูตรก็มีให้เบิ่งนะคะพี่น้องค่ะเพื่อนๆก็แคปหน้าจอไปลองหัดเบิ่งหัดเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเลขจับคู่สองหาง ชนแปดนะคะพี่น้องค่ะเลขวิ่งมีแปดกับศูนย์ เลขคำนวณชุดนี้ก็มี มีแปด มีเจ็ดแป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 ดเก้าแล้วก็แปดหกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านก็ ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเลขวิ่งสูตรเลขวิ่งน่ะงวดที่แล้วได้หกตัวเดียวบ่เข้าหลุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ เอาใหม่ค่ะพี่น้อง เลขวิ่งนี่สูตรนี้หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้ได้ศูนย์กับแปด มันสิมาบ่งวดเที่ยวค่ะมันหลุดแล้วมันงวดนี้มันต้องมาค่ะพี่น้องค่ะ สิมาเจ็ดหรือสิมาศูนย์โอสิมาแปดหรือสิมาศูนย์เท่านั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามาแปดเท่ากับจับใส่เลยค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดแปดแปดเจ็ดแปดเก้าเก้าแปดแปด หกหกแปดแล้วก็แปดแปดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่มักว่าชอบก็เลื่อนผ่านคือเก่าล่ะค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ หวยทุกอ่าสูตรทุกสูตรเลขคำนวณทุกอาจารย์ทุกอันนี้มีเข้ามีออกเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีหลุดมีบอก เข้ามั่งก็เป็นธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำเด้อค่ะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านคือเก่าล่ะค่ะขอขอบพระคุณคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามา คอมเมนต์ ให้กำลังใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะพี่น้องเด้อ เอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ มาชมความดกของบักนาว วันใดก็เอาบักนาวมาอ่าง คลิปใดก็บักนาวมาอ่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กำลังใหญ่ในทอกำปั้นแล้วดิค่ะพี่น้องเด้อในทอกำปั้นแล้ว อันนี้เป็นกำลังเป็นดอกเป็นหน่วยก็มีเป็นดอกก็มีค่ะ มะนาวก็มี ถั่วฝักยาวก็มีนะคะ ถ้าบ่มีพื้นที่สิได้ปลูกหลายเราก็ปลูกน้อยๆใส่กระถางเล็กๆพอได้ กินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ดูสิมีหนอนมาเจาะมะนาวเราด้วย บรรยากาศ ของกรุงเทพมหานครนะคะพี่น้องค่ะบางบอนนะคะพี่น้องค่ะ เขตบางบอนค่ะ อ่ะให้เบิ่งอีกรอบนึงก่อนจะ จบคลิปค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ ก่อนเราจะจากกันในคลิปนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดนะคะพี่น้องค่ะเอาให้เบิ่งทั้งเหล็ก บนล่างทั้งเหล็กวิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ